ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ Move on สู่ชีวิตที่ดีกว่า พลังงานหัวข้อ random นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะผ่านนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจ ช่วงเวลาที่เศร้าหมองใจมาก่อน มันมีบางอย่างที่เหมือนเป็นวิบากกรรม เป็นกรรมเก่า เป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องไปพบเจอกับ เรื่องราวที่มัน ไม่น่า เก็บความทรงจำสักเท่าไหร่อะค่ะ มันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะได้ไปเรียนรู้นะคะ ความเป็นจริงของโลกมากขึ้น ได้ไปพบเจอกับ สาเหตุของความเสียใจในอดีต หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นการกระทำของใครบางคน ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ไม่สบายใจ อาจจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารสัญญา การเลิกลาหย่าร้างหรือคดีความ ที่ยัง เป็นปัญหาค้างคา ทำให้คุณไม่สามารถปลดแอกตัวเองสู่อิสรภาพได้ มันมีคำพูดของใครบางคนหรือว่าเรื่องราวปัญหารักซ้อน ปัญหาความ วุ่นวายนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียวที่จะจัดการมันได้ และมันอาจจะเป็นเรื่องของ หุ้นส่วนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ที่ทรยศหักหลัง ทำให้คุณเสียใจ หรือแม้แต่ สิ่งที่เป็นเหมือนกับความสัมพันธ์นะคะ ที่เงียบหายกันไป ความสัมพันธ์ที่ทำให้เจ็บปวดกันไป กลับมาทำให้คุณรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวเหล่านั้นอีกครั้ง เหมือนหน้าไพ่นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเลือกระหว่างสิ่งที่คุณอยากจะเป็น มันถึงเวลาที่คุณต้องทิ้งเรื่องราวเก่าๆในอดีต หรือแม้กระทั่งอารมณ์เก่าๆที่ยังค้างๆอยู่นะคะ การกลับมาของคนคนหนึ่ง หรือ ความยุ่งยากลำบากใจของปัญหาที่คุณเจอ มันคือช่วงเวลาที่คุณจะต้อง move on ได้แล้ว คุณจะต้องเลือกสิ่งที่คุณจะเป็น ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ มันไม่ใช่อีกฝ่ายหรือคนอื่นที่จะเป็นคนตัดสินใจเลือก แต่คือตัวคุณเองที่ต้องเลือกให้กับตัวเอง เลือกที่จะ รักตัวเองให้ความสำคัญกับเวลาในชีวิตของคุณเอง เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยทุ่มเทให้ความช่วยเหลือใครบางคน แต่ในวันนี้คุณตระหนักรู้ได้แล้วว่า มันเสียเวลาเปล่า และมันถึงจุดที่คุณไม่สามารถจะช่วยอะไรเขา หรือ มันทำให้คุณ สะบักสะบอมไปด้วยอะค่ะ คนคนนั้นเขาไม่ได้เห็นความสำคัญในสิ่งที่คุณทำหรือไม่ได้เห็นความสำคัญของเวลาที่คุณให้กับเขาไป มันเหมือนเป็น toxic relationship นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนที่ทรยศหักหลัง หรือความรักคนรักนะคะที่กำลังจะจบ หรือจบไปแล้วแล้วกลับมา พยายามจะทำให้คุณต้องเจ็บปวดหรือว่าเศร้าใจกับเรื่องราวเหล่านั้นอีก หลังจากนี้นะคะ คุณสามารถเลือกที่จะ ให้ความสำคัญกับเวลาของคุณ ในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ ใครที่ ยังมีความสัมพันธ์ที่ toxic อยู่ คุณ จะต้องเลือกที่จะออกจาก comfort zone เดิมๆ ที่มันไม่ได้สอดคล้องกับชีวิตนะคะ มันเป็นเวลาของการผจญภัย มันเป็นช่วงเวลาที่มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องผ่านความเศร้าไปสู่ชีวิตในรูปแบบใหม่ หลังจากนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์รูปแบบไหน มันยังคงกัดกินความรู้สึกของคุณอยู่ แต่ไม่นานนะคะ คุณจะได้ค้นพบวิธีการจัดสมดุล การ balance การเคลียร์ พลังงานลบเก่าๆ คนเก่าๆ ปัญหาของหนี้สินหรือว่าการเลิกลาหย่าร้าง การทำสัญญาที่แก้ไขไม่ได้มาก่อนหน้านี้นะคะ กำลังจะได้รับ โอกาสในการที่คุณจะเคลียร์ให้จบ การที่คุณจะผลักดันตัวเองในเส้นทางของคุณเพื่อสนับสนุนตัวเอง มันเหมือนกับ ใครที่เคยแบบสนับสนุนคนอื่นให้เขาอยู่ในสภาวะผู้นำเป็นผู้นำหรือว่าทำอะไรที่มันสำเร็จน่ะ แต่คุณเหนื่อยมากที่คุณจะ support เขา แล้วคุณรู้สึกว่ายิ่งช่วย มันยิ่งพัง คุณก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยเวลาในชีวิตฉันมันมีค่านะ ฉันได้เวลาที่จะต้องทำเพื่อตัวเองบ้าง หลังจากนี้นะคะ คุณยิ่งทำให้กับตัวเองเนี่ย คุณจะยิ่งได้รับโอกาสที่ดีกว่า ใครที่ทำงานเบื้องหลังมานานนะคะ ได้เวลาที่คุณจะออกมาเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้น ได้เวลาที่คุณจะเปิดตัวนะคะ เปิดเผย มีความมุ่งมั่นในเส้นทางของการ present ตัวเอง การสร้างตัวตนของตัวเอง แทนที่จะสร้างให้กับคนอื่นแบบเมื่อก่อน มันเหมือนยิ่งคุณทำให้ใครอะค่ะ ก่อนหน้านี้อะ มันยิ่งไม่ได้รับความสนใจความใส่ใจ เหมือนคุณถูกแทงข้างหลังมา ถูกทำร้ายจิตใจ ถูกทำให้ตัวเองด้อยค่า แต่หลังจากนี้นะคะ มันจะไม่มีรูปแบบนั้นอีกแล้ว เพราะคุณจะเติบโตจากความสัมพันธ์เก่าๆ รูปแบบการมองชีวิตเก่าๆ จากการเป็นผู้ให้ที่ไม่เคยให้ตัวเองเลย คุณจะกลับมารักและให้ความสำคัญกับเวลาของคุณเองมากขึ้น คุณจะไม่เสียเวลากับคนที่ พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะอยู่ในรูปแบบเดิมๆของชีวิตอีกนะ มันเหมือนกับคุณต้องมีความเข้มแข็งกล้าหาญมุ่งมั่น กล้าที่จะเสี่ยงหรือว่าออกจากรูปแบบเดิมๆมันถึงจะได้รับในสิ่งเหล่านี้นะคะ บางคนต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่นะคะ ต้องไปทำงานใหม่ๆ ไปหาหุ้นส่วนใหม่ที่ดีกว่า ไปหาเพื่อนคู่คิดที่ดีกว่า หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะการจบความสัมพันธ์ การที่คนเก่ากลับมาแต่คุณรู้สึกไม่อยากจะกลับไปคืนดี เพราะมันเจ็บปวดและมันดราม่า toxic นะคะ แต่ทั้งหมดนี้มันเหมือนกับหน้าไพ่เขาบอกว่าให้คุณกลับมาถามว่าชีวิตคุณต้องการอะไร และให้ความสำคัญกับชีวิตที่คุณต้องการ ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นต้องการ มันถึงเวลาสำหรับการใส่ใจตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถและมีศักยภาพนะ บางคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะเหมือนทำงานข้างนอกบ้านแทนคุณผู้ชายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับทำงานได้หลายอย่าง มีความสามารถที่หลากหลาย มี connection ในชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของผู้คน ตัวคุณเองจะเชื่อมต่อกับองค์ความรู้ของจักรวาล ขอให้คุณฟังเสียงและสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางครั้งที่คุณจะต้องอยู่ภายใต้การ support หรือช่วยเหลือคนอื่นก่อน เพื่อให้คุณเรียนรู้วิธีการเติบโต และเมื่อคุณมีศักยภาพเพียงพอ คุณต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นและศรัทธากล้าไปต่อในเส้นทางของคุณเอง ทุกอย่างนะคะจะเป็นเหมือนกับวัฏจักรวนเวียนเนาะในสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ การกลับมาของใครซ้ำๆ โดยที่เขาไม่ได้ดีขึ้นนะคะ มันอาจจะหมายความว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องเป็นคนเลือกที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้นแทน ความทุกข์ยากเจ็บปวดนะคะเก่าๆกำลังผ่านพ้นไปนะคะ หลายคนกำลังจะพบเจอกับโชคดี พบเจอกับคู่ค้า คู่สมาคม หุ้นส่วน คนใหม่ๆ ที่ดีกว่า กำลังจะได้พบความรักที่ดีกว่า กำลังจะแก้ไขสัญญา เอกสาร หนี้สิน ปัญหา กำลังจะจบ stage เดิมๆของชีวิตและความสัมพันธ์เดิมๆ เพื่อแปรเปลี่ยนนะคะ ไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ความทุกข์ยาก ความเจ็บปวดกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ บางครั้งที่คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเยียวยาคุณ ให้ความรักของธรรมชาติและจักรวาลได้โอบกอดตัวคุณไว้ แล้วคุณจะรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ภายในตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ภายนอกค่ะ คุณจะรู้สึกกล้าหาญและมุ่งมั่นมากขึ้น และสิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจในการเลือกและตัดสินใจของคุณ มันจะทำให้คุณ move on ได้เร็วขึ้น คุณจะต้องกลับมารัก ศรัทธา แล้วก็ให้ความสำคัญกับเวลาที่คุณจะเสียไป ไม่ว่าคุณจะเลือกเสียไปให้กับอะไรนะคะ มันจำเป็นมากๆ ที่คุณจะต้องรู้ว่านั่นคือสิ่งที่คุณเลือกนะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะสร้างให้กับ ไทม์ไลน์ในชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะให้กับใครนะคะ มันก็คือสิ่งที่คุณเลือกเสมอ ดังนั้นถ้าหากมีคนที่เขาต้องการเวลาจากเรา แต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นกับ การที่เราจะต้องให้เสมอไปอ่ะ คุณก็กลับมาให้กับตัวเองบ้าง คุณก็กลับมาให้ความสำคัญกับตัวตนและเวลาของคุณบ้าง ความสัมพันธ์ที่ toxic หรือว่า สิ่งที่คุณเสียเวลาไปช่วยคนอื่น แต่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าหรือไม่ได้พัฒนาตัวเอง บางครั้งการให้เขาได้เรียนรู้ที่จะเข้มแข็งขึ้นด้วยตัวเองเนี่ย ก็เป็นการให้ความช่วยเหลืออย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ความเจ็บปวดความเศร้าความดราม่าของคุณนะคะ มันจะได้ไม่ต้องแบบ วนไปวนมาซ้ำๆอีก คุณก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันเพียงพอแล้วสำหรับการให้กับคนอื่น หลังจากนี้นะคะ move on จากอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าสมาคม คนรักเก่า ขอให้คุณกลับมารักตัวเองก่อนที่จะเริ่มต้นสเต็ปใหม่ของชีวิตนะคะ ที่จะเริ่มต้นหนทางใหม่ เพราะว่าการที่คุณกลับมา มันจะทำให้คุณเห็นศักยภาพของตัวเองชัดขึ้น ก่อนที่คุณจะไปสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆอะค่ะ เราจะต้องแบบล้างพลังงานความชอกช้ำ ความเจ็บปวด ความเสียดายเวลาของเราก่อน แล้วคุณจะ move on ไปสู่สิ่งที่แปลกใหม่นะคะ ความเศร้าเสียใจได้จบลงไปแล้ว เมื่อคุณตัดสินใจที่จะไปต่อ ในเส้นทางของคุณเอง ดังนั้นให้กลับมารักตัวเองก่อนที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะ มันจะช่วยให้คุณล้างความเจ็บปวดความ toxic ก่อนหน้านี้ไปได้ แล้วก็เมตตาต่อคนที่ เขาอาจจะ ไม่ได้ดั่งใจเรา หรือเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราในสิ่งที่เราให้ไป สิ่งเหล่านั้นให้จิตใจของคุณเป็นกุศลอยู่เสมอนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้อะไรอะค่ะ เราต้องตระหนักรู้ว่าเราได้รับจากการให้เสมอ การที่เราให้ความหวังดีกับคนอื่น มันก็คือการที่เราได้รู้สึกดีจากการเป็นผู้ให้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเสียอะไร ขอให้คุณปล่อยผ่านมันไปด้วยความขอบคุณ และรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณได้เยียวยาบาดแผลของคนบนโลกใบนี้ และมันถึงเวลาที่คุณจะกลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมา มีความหวังกับเส้นทางในชีวิตของคุณเอง และคุณจะได้พบคำตอบจากเสียงภายในใจนะคะ เสียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะนำทางคุณไปในที่ที่ดีกว่า คุณจะได้รับความรักจากจักรวาล ความรักจากสังคมผู้คนที่พบเจอคุณ คุณจะได้ค้นพบนะคะคำตอบของสิ่งที่คุณหา มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณกลับมาตระหนักถึงคุณค่าภายใน ศักยภาพภายใน แล้วก็ให้ความเมตตาและการอภัยนะคะ กับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก ในทุกสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต หากเราไม่อยากติดค้างหรือบ่มเพาะความทุกข์ความเศร้า ให้เราผ่านมันไปด้วยความเข้าใจ ด้วยความขอบคุณ การยอมรับในสิ่งที่เราเลือกณเวลานั้น ว่ามันคือสิ่งที่เราตัดสินใจด้วยตัวเอง เราเลือกที่จะให้การช่วยเหลือ เราเลือกที่จะเจ็บปวด เราเลือกที่จะบ่มเพาะตัวเองอยู่กับสิ่งนั้น มันจึงเป็นเช่นนั้น และในวันนี้เราได้เรียนรู้ใหม่ เราก็เลือกที่จะแปลเปลี่ยน ให้เวลาของเราไปอยู่กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไปอยู่กับการพัฒนาศักยภาพในตัวเราจริงๆ สนับสนุนรักตัวเองนะคะ มันจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านเรื่องยากๆ เพราะว่าคืนวันที่เลวร้ายมันได้ผ่านไปแล้วนะคะ หลังจากนี้คุณจะหลุดออกมาจากความเศร้า ประเด็นดราม่า ความ toxic เสียใจ รักซ้อน ความเจ็บปวด และคุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่มันจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะได้รับสัญญาณจากจักรวาลและการได้ยินนะคะ เสียงภายในใจที่นำทางคุณ ไปสู่คำตอบทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและสงสัย เพราะงั้นนะคะ ก่อนจะเคลียร์ energy และไปต่อ ให้เรากลับมารักและขอบคุณตัวเอง ในวันที่เราเสียสละเพื่อใครบางคน ในวันที่เราผ่านช่วงเวลาที่ยากๆของชีวิต ในวันที่เรานะคะกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดและการเปลี่ยนแปลง สู่ตัวตนที่ดีขึ้นกว่าเดิม การขอบคุณตัวเองนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีคุณค่ามีความหมาย และเวลาที่เราเคยเสียไป มันไม่ได้เสียหายอะไร ในการที่เราจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เราสามารถเติบโตได้มากขึ้นในชีวิตนะคะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเองในการเยียวยาแล้วก็ move on ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ มันจะมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่แน่นอน คุณกำลังจะได้พบศักยภาพและการเป็นผู้นำในเส้นทางของคุณเองนะคะ คุณจะได้รับความรักได้รับภูมิปัญญาจากจักรวาล และบางคนนะคะอาจจะเจอโซเมทเนื้อคู่ที่ดีกว่าด้วย เพราะว่ามันมีพลังงานของการเป็นที่รักนะคะ อยู่ในหน้าไพ่ แล้วก็ ขอให้ move on ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าได้ไวๆนะคะ ขอให้รักตัวเองและค้นพบความสุขความหมายในชีวิต ได้ค้นพบในสิ่งที่คุณตามหา และกระจ่างชัดในตัวตนภายในของคุณเองค่ะ ใครที่อยากจะรับการโคชชิ่งหรือการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายมาทางข้อมูลข้างล่างได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ สามารถสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้แล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ